โอ้ โอ้ แม่จ๋าหิวข้าวแล้วไปทำกับข้าวเถอะ
หิวเหรอลูก
อือหือ
หิวไปไปค่ะไปหุงข้าวกันค่ะ วันนี้เราจะเสนอเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็ยำไข่ต้มแต่ก่อนอื่นเรามา ทำผักบุ้งก่อนอันนี้จะเป็นผักบุ้งปลูกเองนะคะแต่ไม่ใช่เราปลูกนะ
คนอื่น
เราก็ขอกันมาแล้วก็จะนี้ให้เรามาเยอะเลยสวยไหม
ให้เรามาเยอะเลยดีค่ะ
ให้เรามาเยอะเลยค่ะ เราไม่ได้เองนะเราเองบ้านโอเควันนี้นะคะสุพิชาจะเป็นคนทำยำไข่ต้มเพราะว่าตัวเองชอบกินใช่ไหมสุพิชาโอเคอะทำเลยค่ะแม่จะสอน
เริ่ม
ก่อนอื่นสุพิชาใส่น้ำกระเทียมดองค่ะ1ทัพพี โอเคตามด้วยน้ำมะนาวค่ะบีบมะนาวลงไป
บีบมะนาว
จ้า ตามด้วยน้ำปลาครึ่งทัพพีเอาค่ะ โอเคแป้งนัว โอเค โอ้เยอะจัง
เอาจนหัวหลุด ลงไป
ตามด้วยพริก
ใส่เยอะไหม
แล้วแต่ความชอบของหนูค่ะหนูชอบเผ็ดไหมคะ ชิมรสค่ะ เป็นไง
เหมือนขาดอะไรสักอย่าง
อะไร อะไร
มีน้ำตาล
ใส่น้ำตาลไปสอง
เปรี้ยวเปรี้ยว
ใช่ไหมใส่2ช้อนเต็มเลยค่ะ
เต็มก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
โอเคชิมเลยอีกรอบลูก
อุ้ยมีมิดด้วย
เป็นไง
โอเค
โอเคอ้าวโอเคไหมไม่นะหาใส่หมูสับลงไป รวมกัน
อย่าเพื่อให้มันหวานใส่หมดเลยป่ะ
ใช่ใส่หมดเลยค่ะอร่อย
เท
เทลงไปเลย ตามด้วยผักขึ้นช่าย ใส่ลงไปเลย
เรียบร้อยเสร็จแล้ว เราก็จะราดเลยใช่ไหมคุณ
ใช่ค่ะเอาเนี่ยตักราดค่ะ
ไหนไข่ต้ม
พอแล้วพอแล้ว
ใส่น้ำด้วยชอบกินน้ำ
โอเค
เสร็จแล้ว <laughs> กิน
เดี๋ยว
เอา
รอผัดผักบุ้งก่อน
โอ้ผัดผักบุ้งด้วย
โอเคไหนขอชม
นี่อันนี้สวยกว่าอันนี้สวยกว่า
เรียบร้อย ใกล้พร้อมเสิร์ฟ
ใส่ไข่
ไหม เรียบร้อยเรียบร้อยกับผักบุ้งของแม่ไปกินข้าวกันค่ะชิมอันนี้สุพิชาจะชิมยำไข่ต้มฝีมือตัวเอง
ออกไปออกไป
กินพริกด้วยดิ
ไม่เก่งเหมือนคุณตาจุฬา ต้องตัดตรงไหนเนาะ สอด ตักเขาได้ เอาเรื่อง <laughs> กินข้าวด้วยเผื่อข้าวมีรสชาติ ข้าวมีรสชาติร้อน กินกับข้าว นิดนึงมา
โอ้คำโตเลย
โอ้ โอ้ร้อนมาก